สวัสดีครับ พี่น้อง ผมชื่อหมูหวาน นักร้องอีสานนะครับ มีคนหลายคนรู้ว่าผมชอบเรียนเกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่งหมอลำ วันนี้ผมเรียนเกี่ยวกับคริสตี้ กิบสันนะครับ เธอมาจากในวันที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 นะครับ ที่เนเธอร์แลนด์นะครับ แต่ว่าเธอย้ายบ้านเวลาเป็นเด็ก เวลาเธออายุ 6 ขวบครับ และย้ายบ้านที่โคราชนะครับ เวลาเธออายุประมาณ 12 หรือ 13 ปี เธอย้ายบ้านที่กรุงเทพ และเรียนที่โรงเรียนเกี่ยวกับร้องเพลงและเต้น แต่ว่าเธอสนใจเกี่ยวกับลูกทุ่งหมอลำหลายปีแล้ว เวลาเป็นเด็กน้อยเธอชอบหมอลำมากๆนะครับ และเวลาเป็นเด็กเธอชอบร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำนะ แปลกนะ ประมาณ 20 หรือ 21 ปีที่แล้ว มีคนชอบเธอร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำและเพลงไทยนะครับ และเธอมีโอกาสร้องเพลงในทีวี อัลบั้มแรกคือ 20 ปีที่แล้วนะครับ คริสตี้ กิบสันก็ร้องเพลงกับ Sony Music นะครับ ประมาณ 18 ปีที่แล้วนะครับ และเขาร้องเพลงกับโจนัส อันเดอร์สัน โจนัส อันเดอร์สัน และร้องเพลงสามอัลบั้มกับเขาด้วยนะครับ ประมาณ 10 ปีที่แล้ว เธอร้องเพลงเจ็บที่ไม่ได้เชิญ และทุกคนชอบเพลงนี้นะครับ มีคนหลายคนชอบ และประมาณ 10 ปีที่แล้ว เธอร้องเพลงอัลบั้มที่ชื่อว่าอย่ายอมแพ้นะครับ แล้วก็เธอก็ร้องเพลงเพลงเยอะแยะ เช่น กุหลาบเวียงพิงค์ ฝากขออภัย ถ้าโลกไม่เหลือผู้ชายสักคน มีคนหลายคนชอบคริสตี้ กิบสันนะครับ เพราะว่าเธอร้องเพลงเพราะมาก และเป็นฝรั่ง โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านนะครับ ผมชื่อหมูหวาน และถ้าอยากฟังพี่หมูหวานร้องเพลง ก็ subscribe ได้ไหมครับ โอ้โห ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีครับ